มาพบกันอีกแล้วนะคะวันนี้ วันนี้จะมีสินค้าตัวนี้เลยค่ะคอลลาเจนโปรเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะทุกคนตัวนี้เป็นคอลลาเจนชนิดผง ที่มาชงดื่มนะคะก็คือหนึ่งซองหนึ่งซองนี้ แค่นี้เอง นะคะจะช่วยในเรื่องฟื้นฟู เซลล์ผิวของเราเพราะว่าอย่างอายุมากขึ้นนะคะพวก มวลกระดูกมันก็จะมีความเสี่ยง ความเสื่อม เสื่อมลงไปนะคะ ถ้าเรามีอาการที่บอกว่าปวดหลัง ปวดข้อกระดูกอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราลุกเราทำอะไรกระดูกดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยกระดูกมีกระดูกลั่นเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะคะทุกคนนั่นคือส่อสัญญาณแล้วว่าความเสื่อมของกระดูกอ่ะมันมีแต่ถ้าเรา รักษา เราช่วยสมดุลของร่างกายของเรานะคะเพื่อไม่ให้มันขาด คอลลาเจนตัวนี้ไปก็ช่วยได้นะ เพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยฟื้นฟูในเรื่องกระดูกได้ดีมากนะคะชะลอความเสื่อมของกระดูกได้ นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เขาใช้แล้วยืนยันมันเห็นผลจริงนะคะทุกคน ก็คือทานเข้าไปเนี่ยมันจะผิวกระจ่างใสขึ้นผิวเราดูอิ่มฟูดูชุ่มชื้นนะไม่แบบไม่แห้งกร้านนะคะ เราจะรู้สึกได้เวลาเราทานเข้าไปผิวเราเนี่ยเวลาเราทานคอลลาเจนเนี่ยผิวเนี่ยมันจะลื่นมันจะนุ่มอย่างเราสัมผัสได้เลยเวลาเราสัมผัสเนี่ยมันจะลื่นเลยถ้าเราสัมผัสเนี่ยแล้วก็เสริมความแข็งแรงให้พวกเล็บ ผมของเรานะมันบำรุงทางเส้นประสาทของเราได้ด้วยเพิ่มความแข็งแรงของเซลล์ต่างๆในร่างกายเราได้นะคะเพราะว่าคนเรายิ่งอายุมากขึ้นคอลลาเจน ในร่างกายเรามันก็จะเสื่อมลงแล้วก็มีตัวช่วยตัวนี้เลย นะโปรเจนคอลลาเจนชนิดผงนะช่วยเราได้ ก็คือทานแค่เนี่ยหนึ่งซอง กับน้ำหนึ่งแก้ว ก็เห็นผลนะ นี่เลยค่ะทุกคนนี่สีสันน่าทานมากเลยนะจะเป็นแบบนี้ นี่ แล้วรสชาติ อร่อยมาก หอม หอมด้วย แล้วก็สีน่าทาน มันช่วยเราได้เยอะนะคะทุกคน อยากให้ลองค่ะ มันดีจริงๆนำเข้าเลยนะ